ข้าวเย็นๆลูกเอ้ยแต่บอกหม้อเล็ก
อืม
สวัสดีค่ะยินดี
เต็มหม้อเลยลูก
อืม
ต้อนรับสู่ช่องป้า
กินดูก่อน
ก็เหลืออยู่เดี๋ยวมันไม่อิ่มก็ตักเพิ่ม
อืม
อ่า
ไม่ต้องห่วง
หลังจากแพ็คปลาร้า
ส้มตำวันนี้ใช้น้ำปลาร้าสูตร
อ้าวป้าเอ๋
เอาแล้วเดี๋ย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 วเสือยาไปเนี่ยไปนั่งแล้วนะ
ใช้ส้มตำสูตรอะไรวันนี้
ไปนางไปนาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าอ่าป้าเอ๋กินเป็นเพื่อนหลานนะป้าเอ๋เอ้ย
ไหน ที่เราบอกว่าใส่พริก แกะได้ได้แล้ววะตัวนี้นะเนาะแกะได้แล้ววะ
หลังจาก แกะแล้วเขาบอกอ่า
ได้แล้ววะ
อ่า
เขาให้ครัวกลางแล้วก็แกะไป
นั่นแหละ
อ่าโชว์
เลย
เขาให้ครัวกลาง
ปลาร้าโชว์ปลาร้า
อ๋อนี่ของครัวกลางแล้วเหรอ
เอาครัวกลางแล้ว
โอ้ยอืม
อืม
เออเมื่อคืน เมื่อคืนเขาได้โหลหนึ่งแล้วนะ
ป้าดาเขาไม่รู้ว่าหัวเจ้านะตอนนี้นะ
เออ
เอาเลยเอาเลยป้า
เออป้า
เออฮะ
ใช้สูตรนี้แหละเมื่อกี้น่ะ
ป้า เมื่อคืน เขาได้โหลหนึ่งแล้วนะเนี่ย
เหรอ
เนี่ย
เออเออ
เนี่ย
ฮะ
น้ำตาแทบไหลเลย
ร่วมด้วยช่วยกัน
น้ำตาแทบไหลเลย
แม่
แซ่บอ่ะ
ไปทำไหนเลย
เอ้
นั่นเขา
ย
แม่แม่
ว่าแซ่บ
เออแซ่บ
แซ่บแม่นบ่
เจ้า
อืม
นั่นแซ่บ
มันเลย
อืมเอากินไปกินไป
อันนี้น่ะ ตามสูตรนี้แหละนี่
เด็กๆมาไม่ได้กินข้าวพอดีจะเที่ยงแล้วอ่ะหิว
อันนี้ตามสูตรหนึ่ง
มีจุดหนึ่งกับจุด
เมื่อคืนสูตรสอง
จ้ะ
สอง
อ่าวันนี้ก็คงไม่ได้ไปไหนให้ FC ก็คงอยู่แถวนี้แหละค่ะจ้ะ
น้ำปลาร้ามันจะนัวน้อยกว่า
อืมนะ
ใช้ชีวิตอยู่ในนี้แหละ
จ้ะเราก็จะ
ฮะ
วันๆอ่ะ
อยู่แถวแถวนี้แหละไม่ได้ไปไหน
อยู่นี่ทั้งวันลูกไหม ตั้งกล้องทั้งวันเลยลูกเอ้ย
ใช่ค่ะ วันนี้ก็อยู่ทั้งวันแล้ววันนี้
เออ เอาขากล้องเราไปไหนเสือ
อืม
พี่เอ็นอย่างนี้มันได้เหรอ
ป้าไปแล้ว
ยังไงมันบังอยู่ตรงนั้น
ไม่เห็นผ้าใบ
ฮะ
อ๋อมันซ้อนกันอยู่
ของเจ้ามุมกว้างแต่ของข่อยมุมนี่ได้อยู่ นี่เห็นไหมเจ้ามาดูของมุมข่อยนี่
ฮะ
เออ ของเจ้าน่ะ อืม
เอาตั้งดูลูกกินข้าวไป
อืม ของเจ้าภาพมุมกว้างไง
เอ้า อะไรเนี่ย
ภารกิจก็เยอะมากเลยวันเนี้ย
ของเรามันมุมนี้ได้ กล้องเรามันเป็นแบบนี้
แล้วมีจะมาแล้วเหรอ
ใกล้แล้วไม่เกินอีกครึ่งชั่วโมง
อ้าว
อ้าว
อ่ะ
เมื่อวานมาสิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า
อ้าวตั้งไว้ตั้งไว้
ไม่ได้
ตั้งไว้มา
เอากินข้าวก่อน
เออตั้งไว้มาเราก็
เอามันไป
มานี่
มันไปน้ำเพื่อบันนี้บักมืด
ไปไหนไม่รู้ไม่รู้เลย
มันไปใส่
มาแล้วที่แล้วตอนนี้
มันจะ
มันไป
เอาเดี๋ยวไปก่อน
ไปไหนมันจะไม่รอค่อยได้ไง
เอารถมันไปเอารถ บอกมันไปเอารถ
ไข่นี่ไง
ไปรถไหน
เอารถอะไร
รถอยู่นี่
แล้วจะมาประเด็นอยู่
รถอะไร
นี่ไงรถอยู่นี่
แล้วมันอยู่ เอาแล้วมันไปใส่บันน่ะ
บอกหู
ไม่อาจจะต้องไม่ต้องพรุ่งนี้ก็ได้นะก็ถ้าแพ็คปุ๊บเอาของปุ๊บแล้วก็นั่งแพ็คที่เหลือต่อ
นี่ไงป้ายังตั้งได้เลยไม่เป็นไร
แพ็คให้มันหมดแล้วก็ค่อยแยก
ได้อยู่มั้ง
แล้วทำไมอ่ะ
เอาเสือ
นี่คือผ้าใบ
ตำมะละกอ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวแพ็คหมด
ตำมะฮุ่ง
เออเอาได้
แต่ว่าต้องพับ
ข้าวเจ้า
อยู่
รองเท้า
ไข่
แต่ของเรา
เอาไป
เจียว
ไม่ได้อยู่
ซูมๆมุมมันกว้างเหรอ
แซ่บ
อืม ใช่ อันนั้นมุม
ถ้าซูมก็
อ๋อ
กว้าง
เห็น
เราแยกได้อยู่
อืม
อืม
ยกนิ้วให้ป้าหน่อยตำมะฮุ่งน่ะ
อ่ะ เอา
มัน
ยกนิ้วยกนิ้ว
ยกนิ้วให้หน่อย
เอ
มันเป็นโกดังเนอะ
แซ่บป่ะ
อยกนิ้วทุกกล้อง
ไม่เป็นไรหรอกเนาะ
ไม่ได้ไม่
สโลแกน
เลย
ได้หรอก
สโลแกน
อร่อย อร่อย
รสชาติ
นี่
อร่อย
ไม่ค่อยได้ได้ให้ศูนย์จุดให้ศูนย์จุดห้าเต็มสิบ
ค่อยอย่างนี้ไปบ้าน นี่ก็มุมต่ำก็ได้
อ่ายกถึงห้าเต็มสิบ
อ่าอย่างนี้ไง
อืม
เอ๊ะอย่างนี้ได้ให้มุมนี้โอ้มุมนี้ได้มุมนี้ได้
อ่าฟ้าฟ้าให้คะแนนคะแนนพระเอเท่า
ให้หนึ่งให้หนึ่ง
นี่
ให้หนึ่ง
ไหร่ลูก
โอเค
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
คะแนนเต็มสิบไหม
เต็มสิบเต็มสิบให้หนึ่ง
เอ้า
ป้าเอ
คะแนนเต็มสิบให้หนึ่ง
ทำไมให้น้อยแท้
ป้าเอตามยังไงเนี่ยป้าเอเนี่ย
คือให้น้อยแท้
ฮะคะแนนเต็ม
คะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่
ให้หนึ่งให้หนึ่ง
ให้หนึ่ง
ป้าคือ
เออ
ถามสิบครั้งก็ยังหนึ่งสิบครั้งอยู่มันก็สิบมันก็นะว่ามันคือปวดโทษ
ให้น้อยแท้ มาซิมดูมาซิมมาซิมมาซิมมันเป็นอะไร
ฮะ ขนาดถามอยู่ซ้ำซากอยู่ยังหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ก็ ก็ประมาณหนึ่ง
เออ
อยู่
คะแนนละ
เออเออ
แปลว่า มาหนึ่งคะแนนน่ะละ
ไหนดูสิ
อืม
ใช้ช้อนไม่อร่อยลูก ต้องใช้มือลูกเอ้ย
อืมใช้มือ
อืม
แต่ว่าตามแล้วให้เสือซิม
เดี๋ยวเดี๋ยวมือดำก็ว่าไปอย่าง
คนตำไม่ชิม
คะแนนเต็มสิบให้หนึ่ง
อืม
เป็นจังได
คนตำไม่ยอม
น้ำมนต์ให้คะแนน
ได้อยู่ลูกเอ้ย
ชิม
ต่ำ
อืมนะน้องฟางก็ให้สอง
ย่าชิกี่คะแนน
จะต้องใส่ปลาร้าเยอะกว่านี้หน่อย
บ่
อืม
ขอยามันเข้ม
ปลาร้ามันนัวๆมันต้องแบบ
ให้ซองแต่ว่าจะไม่เหลือ
ใช่ใช่ให้ให้หนึ่งแต่ไม่เหลือเลย
ป้าเอใส่น้อย
อ่าให้หนึ่ง
ให้หนึ่งแต่ไม่เหลือ
เกินไป
แต่ไม่เหลือ
อืม
ให้หนึ่งแต่ไม่เหลือ
อืม
อืม
ถ้าเต็มสิบมันจะไม่หมด
อืมให้เต็ม
อ๋อ
ให้คะแนนส้มตำ
สิบจะไม่หมดถ้าถ้าถ้าหนึ่งนี่คือหมด
อืมบะเครื่องเอิกนี่เบิดประเทศแล้วบ่จะเอามาใส่เนี่ย
อืม
เอะเอะยระบอกจนแต่
หืม
อืม
ทำไมถึงใส่มะอึกเยอะ
ผลระบองช่องแกงเองเนี่ยมัน
มันเป็นผลไม้ที่หาได้ไม่ได้ซื้อ
คือ
บักเอิก
มัน
มะอึก
มะอึกนี่มันไม่ได้ซื้อมันอยู่ในครัวเราเยอะ
มะอึก
มันเต็มต้นเลย
เต็มต้นแล้วก็เลยใส่เยอะ
อืมลูกว่ามันไม่อร่อยแต่แม่ก็กินจะหมดจานแล้วลูกเอ้ย
แต่ว่าเขาฟังเขาจนจบนะเขาบอกว่าจะไม่เหลือ
หนึ่งหนึ่ง
น้ำปลาร้าไม่ต้องประหยัดนะเวลาตำใส่เยอะเลย
ว่า
ใส่ประมาณสักสามช้อนไปเลยต่อ
ใช่
อ่าฟังฟังไว้นะลูกนะ
ครก
ใส่
ให้น้ำมันขังจานไปเลยแบบ
เออ ต้องอืม
อันนี้ที่ครัวกลางสองแพ็ค
อืม
อืมเอาไปเลยฟาง กินให้จุใจเลย มาสว
แอนของใครนี่แอนเนี่ย
กินเลยจ้าอิ่ม
อืม
แอนเอ้ยครัวกลางนี่ของใครเอ้ยถ่ายรูปเมื่อกี้อะ
อืม
ไม่ยิน
ก็มี FC หลายท่านเนาะนะสั่งน้ำปลาร้า
มัน
ไอ้หนึ่งเต็มสิบมันมีมีมีกี่คนถึงจะเข้าใจอ่ะ
ให้กับ ยูทูบเบอร์นะแล้วก็ให้ครัวกลางด้วยนะครับ
นึกว่าไม่ไปใจ
มันอยู่นี่น้ำทางคนนี้น้ำไปได้บ่
มา
นะ
ไปใกล้แอนมาแล้วอยู่
อืม
มามันไม่มืดกิน
อืมแค่อย่างจริงคุณนุ่มมากอ่ะ
อืม
คิดดู
อื้อหือ
เจ้านี้อร่อยเส้นขนมจีนเจ้านี้แซ่บ
ใครตำก็อร่อย
อืม
อืม
ไปรุ่นตำก็อร่อย
โทรศัพท์
โทรศัพท์ใคร
แอน
หืมบะมี่เด้
มามีบ่
ย่าปลาร้ามา
โทรศัพท์ใคร
ย่าเอาปลาร้ามาอย่างนี้
อ่าไม่เป็นไรของใครก็วางไว้
กล่องเอ้ยเอาทั้งแพ็คเลย
มาน้องแพ็กเลยบ่
เออ
เออ
อ้าว
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าว
อ่าฝาแดง
รวม
ฝาแดง
มาแล้วมา
ฝาแดงไว้ตำ
อืม
กินเลย
ยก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 
โอ้โห
เด็กวัยรุ่นยังกินเลย
เติมข้าวอีกลูกเติมข้าวอีก อันนี้มื้อเที่ยงเลยนะลูกนะ
อ่ะ
ไม่ถึงวงหน้าเลย
เออ
ตรงเบิ้ลตรงเบิ้ล
อ่าเพราะว่าเรายังมี
ต้องเบิ้ลต้องเบิ้ล
อันอันนี้เมื่อเช้ายัง
ยาวไกลอีก ยาวไกล
เอาเลยนะ
กินให้อิ่มเลย กินให้อิ่ม
กินเลยถ้าถ้าหมดแล้วไปเอามาให้ไหม
กินเลยลูก
อืม
ยังมีอีกบึ้งลูกเอ้ยไม่ต้องมันไม่มีปิ้นอีกลูกเอ้ยมันตีหนึ่งได้นอนหรือเปล่าเราเนี่ย
อืม อืม บอกแล้วว่าไม่ได้ไปไหนตอนนี้
เอาเลยเนี่ย
แต่แล้วมัน
เขาบอกว่าน้ำมนต์บอกสู้ไหว
ไหวอยู่
สู้ไหวครับ
เมื่อกี้เหมือนส้มตำรสชาติดีๆอยู่ เมื่อกี้รสชาติมันหายไปไง
อ้าวป้าเอ๋เอ้ย
พอได้ฟังว่าตีหนึ่งเหรอ
ไม่บอกว่าตีหนึ่งตีสองไง
อ๋อ
เมื่อกี้ที่หนึ่งที่สองมารสชาติปลาร้าหายเลยเมื่อกี้
อ๋อ รู้จักเซลล์แม่เนาะ
อืม
อืม
อืม เดี๋ยวเรา หรือหรือเราทำเอง
ป้าแตนเอ้ยเมื่อกี้นะเขาส้มตำกำลังอร่อย
อร่อยเหรอ
พอบอกว่าตีหนึ่งตีสองน้ำปลาร้าไม่เริ่มก่อยแล้ว <laughs> น้ำมนต์บอก
ไอ้ลูกยังมีอีกยังไม่กินอีกลูกเอ้ย
อืม
อ่ะ
เดี๋ยวมีพนักงานโทรมาแล้วเมื่อกี้จะมาแพ็คช่วยเราอยู่
มาอีกแล้วออเดอร์มาอีกปึกหนึ่งแล้วคุณผู้
อืม
เอา
อืม
ชม
เอ๊ะใครใครเป็นคนเก็บกูจะหากูจะหายแต่กล่องเนี่ย
พนักงานพนักงาน
ไม่หนูอยู่กับฟ้าหนูอยู่ตรงนู้นนู่น
มาใช่ไหม
วางอยู่ที่กล่อง
อยู่อยู่ใกล้
ใช่
เลย
เอาอีกเปล่านะฟัง
ใกล้ ใกล้คลังสินค้า
เติมเยอะ
ฟังไว้นะ
วางตรงนั้นแหละวางตรงนั้นแหละเดี๋ยวไปเก็บเอง
ๆเดี๋ยวพนักงานก็มาแล้วโทรมาแล้วเมื่อกี้
นี่นะนี่นะ
จ้า
อย่าให้หายแต่กล่องนะ
อ่ะเขาโทรมาแล้วเหรอ
เออ
โทรมาแล้ว
ใครใครใคร
อ้าว
ภาษา
โอ้
เขาจะมาเร็วๆ
ย
มาช่วยกันหน่อยโอเค
จ้าจ้าจ้า
โอเคโอเค
อืม
ก็ดีใจไหมเนี่ย
เออ
ฮะ
อืม
ดีใจไหมเนี่ย
ภาษาจะมาช่วยเรา
ดีใจไหมดีใจไหม
อ่า
อืม
อ่านะฮะ
คงจะดูคลิป
เราเพิ่งทำธุระ
คลิป
เรามันนะ
เสร็จ
นี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับฝากชมคลิปย้อนหลัง
คงจะดูคลิปพวกเราเมื่อกี้หรือเปล่า
อ่ะ
ด้วยนะ
อร่อยอร่อยนะ FC
รอดูเดี๋ยวภาษาก็ตกลง
ไม่ใช่หรอก
เติมพลัง
ทุกคน
เออเอออยากกินอะไรอยากกินอะไร
เดี๋ยวทำงานต่อ
ตอนแรกตอนแรกไม่มาเพราะว่าคิดว่าถ่ายคลิปไม่ได้
สั่งภาษามาเลย สั่งสั่งสั่ง
พอไปจะถ่ายคลิปได้มา
เอาเลย
เออ
สั้น
สั้นๆ
แม่อยากกินน้ำปั่นอะให้ไปสาซื้อมาได้ไหม
ฮะ
ให้ภาษาซื้อน้ำปั่นมา
เอ
อยากกินน้ำปั่นบ่
อย่าย่าโทรเลยย่า
เพิ่มความอ้วน
เออ
น้ำมันอยากกินอะไร
น้ำมนต์อยากกินอะไร
ขนม
เออ อยากกินน้ำปั่นเหมือนกันเนาะ
ขนมก็อะไรก็สั่งเลยลูกเราไม่ต้องออกไปหรอกภาษากำลังมา
อืม
มะม่วงเหรอ
เออมะม่วงให้ภาษาซื้อมะม่วง
เออเออ
นี่ดี
มา
ให้ภาษาเออ
นี่ดีนี่
ยาชิโทรให้หลานด่วนเลยมะม่วงตรงมุมนั้นไง
เออเออ
แต่จริงๆกูไม่ได้ไปกินนมไม่ได้
ที่ขายน้ำมะพร้าวอ่ะ
อ่า
กินนมที่บ้านเพราะว่า
เออ เอาน้ำมะพร้าวปั่นมาด้วยเลยเดี๋ยวมาเอาตังค์กับเรา
มันมีไซรัปอยู่
มะพร้าว
เออเออเอายาชิฝากด้วยเนอะ
ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวต้องปิดลงไลฟ์ก่อนแล้วค่อยว่าให้ฟัง
น้ำมะพร้าวปั่นสองแก้ว
เออค่อยค่อยไม่ต้องห่วงค่อยไปค่อยไปกินนมที่บ้าน
เออเออเออ
เออ
อืม
ค่อยมีไซรัปอยู่เดี๋ยวค่อยไปใส่เอา
เอากินเถอะน้ำมันต์ละกินเถอะ
อืม
เมื่อเมื่อเพื่อนไปกินเมื่อ
ไม่มะม่วงมะม่วง
อืมนี่ดีนี่ดี
อืมมะม่วง
อ่ายาชิโทร
เดี๋ยวไปกินนมที่บ้านอยู่ไหนกินเสร็จไปกินนมที่บ้านต่อ
เออ
ซื้อตรงไหนภาษา
อ๋อ
แม่แม่ไปกินที่บ้านหรอกเอามากินนี่เลย
โจทย์ซื้อตรง
เออเออ
สี่แยกหนองแวงไงที่ขายน้ำมะพร้าวปั่นน่ะนะ
จะได้ให้สวกินด้วยได้นมอะจะได้โตโต
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ FC ขอบคุณ.